วันนี้กกต.ขอบอกในเรื่องการใช้อุปกรณ์สื่อสารของผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภาในสถานที่เลือกของวันเลือกทั้ง 3 ระดับ จากคำถามที่ว่าผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภาสามารถใช้อุปกรณ์สื่อสารในสถานที่เลือกได้หรือไม่ ในเรื่องนี้ขอตอบว่าห้ามมิให้ผู้สมัครผู้ใดนำเข้าไปหรือใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ใดๆที่อาจใช้เพื่อติดต่อสื่อสารหรือบันทึกภาพหรือเสียงในสถานที่เลือกในวันเลือกของทั้ง 3 ระดับหากฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ แต่สำหรับผู้สมัครซึ่งเป็นผู้พิการหรือทุพพลภาพและมีความจำเป็นต้องใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์สื่อสารเพื่อเป็นประโยชน์ในการรับรู้เกี่ยวกับการเลือกหรือการลงคะแนนโดยได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการผู้อำนวยการเลือกระดับอำเภอจังหวัดและประเทศแล้วพบกับกกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ